ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ผิดสังเกตเป๊ก สัณณ์ชัยเที่ยววัดเก่าธัญญ่าสืบหาคนที่ถ่ายรูปให้ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนถูกจับตามองเรื่องของชีวิตคู่กันมาหลายวันเลยก็ว่าได้สำหรับดาราสาวธัญญ่าธัญเรศกับสามีเป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูล ที่มีนักศึกษาสาวเข้ามาพัวพันจนกลายเป็นสิ่งที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหลายวันติดโดยล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูลได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังยืนอยู่คนเดียว พร้อมระบุข้อความแฝงไปด้วยธรรมะว่า ธรรมะเป็นที่พึ่ง ซึ่งในรูปก็ยืนอยู่คนเดียว แต่ทำเอาคนเป็นภรรยาหลวงอย่างคุณธัญญ่าธัญเรศ ก็รู้สึกแปลกๆว่าต้องมีคนถ่ายรูปให้แน่ๆ และถามตรงๆหาตัวคนถ่ายรูปใน ไอ จี ส่วนตัวเลยว่า ใครถ่ายผู้ดูแลคนไหนบอกมา หลังจากนั้นคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามากดถูกใจเพียบ